ชนตัวต้องขึ้นเลย
น้องอาหารทั้งหมดสามชุดเหรอคะ สาม
หนึ่งสองสาม
พอไหม
แกงอะไรเนี่ย
ใช่
ต้มส้มปลากระบอกแล้วก็
อย่าถ่ายวิดีโอ
อ่ะออกเลยวันนี้นะคะมามาทำอะไรคะ
พาน้องพาน้องนักเรียนมาฝึกงานเอ้ยพามาเลี้ยงส่งค่ะ
มาเลี้ยงน้องฝึกอ่านมาเลี้ยงเพราะว่าน้อง
มาเลี้ยงส่ง
เพราะว่าน้องเป็นไร
น้องฝึกงานจบค่ะ
จบแล้วนะคะอ่าน้องสองคนนี้ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะวันนี้เขาจะเลี้ยงข้าว มีต้มส้มปลากระบอกโอ้ยน่ากินมากน่ากินมากกระเปือนจ้า แล้วก็แกงส้ม อะไรนี้
โอ้ยพอไหมสามชุดพอนะ
ปลาอะไรนี้ปลาดุก
เรนุมานั่งนี่มา
โอ้นี่มีน้ำพริก น้ำพริกอะไรเนี่ยน้ำพริกปลาทู
พี่มาลีขยับมาอีกจ้ะตัวพวกนี้
โอ้ยมีตา
ไปนั่งไหน
ทำไมผอ
ไปนั่ง
สั่งที่ตัวเองชอบมา
เขาชอบอยู่แล้วน้ำพริกน้ำพริก
<laughs> เนี่ยน้ำพริกแล้วก็สตอยะ
โอเคโอเคจ้ะ
สตอเผา
โอ้นั่นแหละคือของชอบ
เออน้ำพริกแมงดาสตอเผานี่ของตาเลยอะ
อือฮึ งั้นเดี๋ยวให้ให้ปู
ได้โอ้
ปูปลา
อันนี้พี่อ้อยนะคะพี่อ้อยตุลาการดูแลน้องนะคะ
ขาหมู
อาหารเด่นประจำร้านนะคะ
ยกนิ้วหน่อยดิ
<laughs> ก็คือ
จะ ถ่ายส่งไปให้สัตว์ติดที่มันอยากกินขาหมู
คือขาหมู ขาหมูขาหมูอะไรนะเนี่ย
เมื่อกี้คิดว่า
ขาหมูอะไรเปรี้ยวหวานเหรอ ขาหมูอะไรคะนี่
มันถ่ายวิดีโอเหรอคะ
วิดีโอค่ะ
อ๋อโอเค
กำลังมาเรื่อยๆนั่งเลย
ไปนั่งตรงนี้นะคะ
สาวๆนั่งเลย
เรียงกันไหมฝั่งนู้นสองฝั่งนี้ก็ได้จะได้ balance กัน
นี่ข้ามมานี่ เราลงไป
อย่าไอ้ลงตรงขาหมูพอดี พอดีเด้เลยตัว
อืม แล้วนี่ผู้ชายจะมาเมื่อไหร่
กำลังมาค่ะกำลังมา
Em nhớ hồ đùa quá thì muốn kiểm tra với
ไปไปทำ ยูทูบเหรอตอนนั้น
เรียบร้อยแล้ว
โอ้นี่มาจากเยอรมันนะ ว่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งไม่ได้เลย เออ อะไร
เดี๋ยวเราจะไปยูเครนแล้วต่อด้วยรัสเซีย
พี่ตีไก่ไข่เจียวเพิ่มไหมพี่ ลองแล้วรอรอ อ๋อรออยู่ รอไข่เจียว มันมันข้าวกับแกงส้มเลย
อิ่มกันยัง โดยยิ้มยิ้มไอ ยิ้ม ตาหน้าตาแบบนี้
ขาวมากเลยนะกล้องหน้า
ง่วงแบบนี้ เออ
ตาติดยังอ่ะ
ติดแล้ว อิ่มยัง ตาตาเริ่มจะปิดนะเขาเรียกว่าจะอิ่ม ตาเชื่อมเชื่อมเรียกว่าโอ้ของหวานมาอีกแล้ว นี่ของหวานอะไร
ลูกจาก
อะไรตาลูก
ลูกจากหรือลูกอะไร
ลูกจาก
ลูกจาก โอเคค่ะนี่ขนมลูกจากลูกจากเชื่อม
เออ ลูกจากเชื่อมอยู่น่ากินเนาะ
จ้ะ โอเคกินให้หมดเลยนะคะหนึ่งถ้วยนี้ต้องให้แน่นเลย น้องไปกลางๆก็ได้นะ เอาเลยปู
อ่าลูกจากมาแล้วลูกจาก
น้องไปตรงกลาง เอาไอ้ไอ้นี่นะเอาเอานี่ไม่กินหนังปูกินนะปูนั่นนะพอได้แล้วพี่มารีแล้วไปเรื่อยๆเดี๋ยวน้องเขาเสิร์ฟไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเสิร์ฟไปเรื่อยๆ
กินละ แล้ว เอาใส่ในนี้เลย
อย่าตั้งนั้นไม่ดูไม่ดีไม่เอา
ไม่สวย
อาหารคาวกับอาหารหวานอย่าใกล้กันโอเค เดี๋ยวเพิ่งนี่ทำช้อนดีๆหน่อยค่ะขอโทษ
โห
ลูกจากลอยแก้ว
มีผู้จัดการให้กินแล้ว
ทำให้มันดูดีหน่อยค่ะ
บอกว่าให้กินเยอะๆว่าอร่อยไหมจ๊ะ อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
เออข้างๆบอกว่าอร่อยจิ้มดูนะคะ
เอาส่งมาตอนนี้ถ่ายมาตอนนี้เราจะกินไม่ดู
อือหือ
โอเคค่ะ
โอเคนะคะ
อืม
เมื่อกี้กล้องขยายไป
ฟันคนแก่ก็เคี้ยวได้
<laughs> ยังเคี้ยวได้ บอกว่ายังเคี้ยวได้เพราะว่ามันนิ่มนะเนาะ มันนิ่มน่ากิน
อร่อย
ที่ที่นี่นะส่วนมากนะที่เขาเรียกว่าในบางเนาะ
ในบาง
อืมในบางมี
ร้านบ้านลุงปูน
ลูกอืมใช่มีลูกจากเยอะแล้วก็เลยตำลูกจากเชื่อม เคยกินกันไหมคะลูกจากเชื่อม
แล้วก็เรียก ลูกจาก
ลูกจากอะไรนะ
ในบางจะเป็นแหล่งลูกจากเลย
อืมเอ้ย อืม ไม่หวานมาก
หวานไหมพอดี
ไม่หวานพอดี
นี่ ตักน้ำมาเยอะเกิน
นั่นแหละ
น้ำน้ำมันเยอะ ใส่น้ำไม่เยอะ พอมาตัก
กลัวกลัวไม่พอ
ไม่ค่อยรู้เรื่อง
พอไม่ครบถ้วย
เออ
ความจริงก็ตักไอ้ถ้วยแค่นี้น่ะน้ำถ้าแค่นี้
น้ำต้องให้น้อยกว่านี้ตักแล้วก็พอดีอ่ะ
มากเกิน
ใส่น้ำแข็งมาเรียบร้อย
น่าจะน้ำแข็งละลาย น้ำก็เลยเยอะ เอา คนนั้นไม่กินเหรอ
ไม่กินเดี๋ยวพี่มาลีถ่ายรูปเลย
เนี่ยกำลังถ่ายอยู่ เดี๋ยวไปดู YouTube นะ จะเป็นพวกเธออยู่ใน YouTube
ตามด้วยนะ ติดตามเรียบร้อยนะเนี่ย
เออ เนี่ย
เพราะฉะนั้นน้องจะดังใน YouTube นะ ไปกดไปก็เรียกอะไรนะไปกดไลค์ด้วย
กดไลค์ด้วย ไปหาหน้าไปกดกดโคขึ้นว่ามารีแสงแก้วนะเดี๋ยวจะขึ้นพวกเธอ
มาลีแสงแก้วนะน้องช่วยแชร์ด้วย
โอ้โห คนนี้ผอนะคะ ถือว่าการเลี้ยงอาหารครั้งนี้ใช้ได้เลย ห้องเรามาคบกันทุกคนเลย
นัวมาอีกสอง
เป็น เป็นอะไรก็เรียกว่า เป็นครั้งแรก เป็นครั้งแรกที่เพื่อนมากันครบทุกคน
ไม่ไหวแล้ว ไม่มีหนูเนี่ย ไม่มีหนูทีเอานี่
มานี้มาครบ
เนี่ยเกินจะไม่ได้ สวยทุกคนเลย
สีสวยมากเลย
ไม่ต้องสนใจผู้ชายใช่ไหม เอาน้องหันมาหันมา อ้าวสามสี่สวย อ้าวโอเคอีกทีหนึ่งสองสาม โอเค
มือกล้องมือกล้อง
พี่ต้องการผู้ชายที่เชิญ
ภาพคมชัด
ดูดี
หน้าขาวเลยนะ สำเร็จลุล่วงไปได้ดี เป็นครั้งแรก
นี่เมื่อวานพ่อลูกเขาร้องเพลงอันนี้นี่
เออ อืม
วันฝนตก
อืม
สองคนพ่อลูก
วันฝนตก แล้วตกจริง ๆ นะฝนนะเมื่อวานเมื่อวานน่ะนะ ไอ้สองคนนี้กินอะไรกัน มีคนแอบตาย
พ่อลูกร้องเพลงเมื่อวานกีตาร์ อารมณ์ศิลปินนะ สองคนพ่อลูก เอ็มเลี้ยงเอ็มพวกนั้น แต่พอพอหันไปดูพี่มาลีปุ๊บก็ลงพุงปั๊บ
กลับแล้ว
ใช่ลงกูไปกันเลยทีนี้
ไป <laughs> ไม่ลง
ได้ตักไอ้นั่นก็แล้วอีกทีหนึ่งแล้ว
อ่ะหัวหน้านั่งอยู่ตรงนั้น
อีพีลงกู
นี่หัวหน้ามาเลี้ยง
นั่นแหละสรุปว่าคนจะกินแบบรสชาติไม่จัดจานนะพี่นะ
วันนั้นก็สั่งเลยแต่ว่าอาจจะเปลี่ยนคุกไหมอะวันนี้อร่อยดีแล้วมั้ง
วันนี้อร่อยดี วันนั้นอาจจะตามรีบๆก็ได้
คนเยอะไหมวันนั้นอาจจะเยอะ
อืม กลับแล้วจ้า